นะคะในส่วนของประกันรถยนต์ชั้นสามนะคะว่าให้ความคุ้มครองอะไรบ้างนะคะและเหมาะกับใครค่ะ ประกันรถยนต์ชั้นสามนะคะก็เป็นประกันรถยนต์ภาคสมัครใจนะคะที่ไม่ สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกับ เอฟ เช่นเคยนะคะวันนี้นะคะจะมาแชร์นะคะในส่วนของประกันรถยนต์ชั้นสามนะคะว่าให้ความคุ้มครองอะไรบ้างนะคะและเหมาะกับใครค่ะ ประกันรถยนต์ชั้นสามนะคะก็เป็นประกันรถยนต์ภาคสมัครใจนะคะที่ไม่ว่ารถของเรานะคะจะอายุเท่าไหร่นะคะสิบปียี่สิบปีสามสิบปีตรงนี้นะคะสามารถทำประกันรถยนต์ชั้นสามได้หมดเลยค่ะเป็นประกันรถยนต์นะคะที่มีเบี้ยประกันที่ถูกที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับประเภทอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งนะคะสองบวกสามบวกนะคะราคาเบี้ยประกันนะคะจะอยู่ประมาณพันปลายๆนะถึงไม่เกิน สามพัน บาทนะคะ และด้วยเหตุนี้ค่ะเบี้ยประกันที่ถูกที่สุดนะคะก็จะได้รับความคุ้มครองน้อยที่สุดด้วยนะคะทีนี้ค่ะเรามาทราบถึงว่ามีความคุ้มครองนะคะอะไรบ้างนะคะและไม่คุ้มครองอะไรบ้างนะคะในส่วนของความคุ้มครองนะคะที่ทำประกันชั้นสามจะได้รับนะคะจะแบ่งเป็นสองหมวดใหญ่ๆค่ะอันที่หนึ่งค่ะความคุ้มครองต่อชีวิตร่างกายอนามัยนะคะหรือให้ความคุ้มครองคนนั่นเองนะคะและสองค่ะความคุ้มครองในส่วนของทรัพย์สินบุคคลภายนอกหรือคุ้มครองทรัพย์สินของผู้อื่นนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะมาดูรายละเอียดนะคะในส่วนของหมวดแรกก่อนนะคะก็คือความคุ้มครองในส่วนของชีวิตร่างกายอนามัยนะคะหรืออ่าคุ้มครองคนนะคะ ก็คือเมื่อเกิดอุบัติเหตุจากรถค่ะมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะตรงนี้ค่ะจะมีค่ารักษาพยาบาลนะคะอ่าค่าสูญเสียอวัยวะนะคะค่าทุพพลภาพหรือเสียชีวิตนะคะตรงนี้ก็จะให้ความคุ้มครองนะคะทั้งผู้ขับขี่นะคะผู้โดยสารนะคะหรือผู้ที่อยู่นอกรถนะคะเช่นคนเดินเท้านะคะก็จะได้รับความคุ้มครองหมดเลยนะคะตลอดจนค่ะการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญานะคะการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญานะคะหมายถึงอะไรคะก็คือยกตัวอย่างเช่นนะคะผู้ขับขี่ค่ะขับรถประมาทนะคะเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะหรือ เสียชีวิตตรงนี้นะคะพนักงานสอบสวนมีสิทธิ์ที่จะคุมขังได้นะคะ บริษัทประกันนะคะก็จะนำหลักทรัพย์ประกันนะคะตามที่ระบุเอาไว้ในกรมธรรม์นะคะไป ประกันตัวนะคะผู้ขับขี่ออกมานั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็คืออันที่สองค่ะ ความคุ้มครองในส่วนของทรัพย์สินบุคคลภายนอก หรือให้ความคุ้มครองในส่วนของทรัพย์สินของผู้อื่นค่ะนะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราทำประกันชั้นสามนะคะ แล้วเราขับรถนะคะไปชนนะคะกับรถผู้อื่นค่ะทำให้รถเขาเกิดความเสียหายนะคะ ตรงนี้ค่ะบริษัทประกันนะคะ ก็จะให้ความคุ้มครองนะคะ รถของคู่กรณีที่ได้รับความเสียหายนั้นนะคะ ก็คือชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้นะคะ ด้วยการอ่ะทำไมคะ ออกใบเคลมให้คู่กรณีนำรถเข้าซ่อมใช่ไหมคะ หรือนะคะถ้าเราขับรถไปชนร้านค้านะคะ หรือไปชนบ้านนะของคู่กรณีเกิดความเสียหาย ตรงนี้บริษัทประกันนะคะ ก็จะให้ความคุ้มครองนะคะ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับคู่กรณีของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้านั้นหรือว่าบ้านนั้นนะคะ แต่นะคะไม่เกินทุนประกันนะคะ ที่กรมธรรม์เรานะคะได้ทำไว้นะคะอ่าตรงนี้นะคะก็คือให้ความคุ้มครองในส่วนของทรัพย์สินของผู้อื่นนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูในส่วนของอ่าอะไรบ้างนะที่ประกันชั้นสามไม่คุ้มครองนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะที่ผู้ที่จะทำประกันชั้นสามหรือทำประกันชั้นสามอยู่นะคะ ควรที่จะทราบนะ เพราะเป็นสิ่งสำคัญก็คือไม่คุ้มครองรถผู้เอาประกันนะคะ ในทุกๆกรณีเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะขับรถไปชนกับอะไรก็ตามนะคะไปเกิดเพลิงไหม้นะคะ จะรถหายนะคะ ตรงนี้ค่ะ รถของเรานะคะจะไม่ได้รับการคุ้มครองนะคะ เกิดอะไรขึ้นมาเราจะต้องซ่อมเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ เราขับรถค่ะ ไปชนเสาไฟฟ้าข้างทางนะคะทำให้เสาไฟฟ้าเกิดความเสียหาย แล้วก็รถของเราเกิดความเสียหายนะคะสำหรับเสาไฟฟ้านั้นนะคะ บริษัทประกันก็จะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะ ให้กับกรมทางหลวงเนาะอ่าอ่าให้ความคุ้มครองนะคะ ตรงนี้นะคะ ชดใช้แต่ไม่เกินทุนประกันที่ทำไว้นะคะ ส่วนรถของเรานะคะ ที่ได้รับความเสียหายนี้นะคะ ก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองก็คือเราจะต้องซ่อมเองนะคะ หรือรถอาจจะขับไปนะแล้วไปชนนะทำให้รถเนี่ยเกิดเพลิงไหม้ทั้งคันเลยนะคะ แบบนี้นะคะเราก็ต้องซ่อมเองรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้เองนะคะ ในส่วนของรถของเรานะคะ ทีนี้ค่ะต้องบอกว่าแล้วในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ รถชนกันอ่าใครนะคะจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ก็ต้องบอกว่าในการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนาะมันจะแบ่งออกเป็นฝ่ายถูกนะคะแล้วก็ฝ่ายผิดนะคะ ถ้าเราทำประกันชั้นสามนะคะแล้วเรานะคะเป็นฝ่ายผิดอ่าเช่นเราไปขับรถชนท้ายนะรถคันหน้าทำให้รถคันหน้าเนี่ยเกิดความเสียหายเนาะรถเราก็เสียหายนะอ่าตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะโทรแจ้งบริษัทประกันนะคะบริษัทประกันก็จะส่งเจ้าหน้าที่เคลมมาที่จุดเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่เคลมก็จะช่วยเจรจากับคู่กรณีแทนเรานะคะอ่าแล้วก็บริษัทประกันนะคะในนามของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะออกใบเคลมนะคะให้กับคู่กรณีเรานะคะนำรถเข้าซ่อมตรงนี้คือบริษัทประกันเนี่ยก็ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะคะให้กับคู่กรณีนะคะส่วนรถเราที่ได้รับความเสียหายตรงนี้นะคะก็ซ่อมเองนะคะอ่าตรงนี้คือถ้าเราเป็นฝ่ายผิดนะก็จะมีเจ้าหน้าที่บริษัทประกันนะคะมาช่วยเจรจาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้คู่กรณีแทนเรานะคะส่วนรถเรานี้ต้องซ่อมเองนะคะถัดมาค่ะในกรณีถ้าเราเป็นฝ่ายถูกนะคะถ้าเราเป็นฝ่ายถูกนะคะต้องบอกว่าเนื่องจากประกันชั้นสามนะคะไม่ได้คุ้มครองรถผู้เอาประกันนะคะก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่เคลมนะคะหรือตัวแทนของบริษัทประกันนะคะมาเจรจาเรียกร้องค่าเสียหายกับคู่กรณีนะคะเรานะคะจะต้องเจรจาเรียกร้องค่าเสียหายกับคู่กรณีเองทั้งหมดเลยนะคะเนื่องจากประกันชั้นสามอย่างที่เราได้บอกไปแล้วเนาะว่าประกันชั้นสามไม่ได้คุ้มครองรถผู้เอาประกันนะคะด้วยเหตุนี้ค่ะทำให้บริษัทประกันนะคะก็ไม่สามารถที่จะสวมสิทธิ์แทนผู้เอาประกันนะคะไปเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะคะจากคู่กรณีได้นะคะบริษัทประกันก็จะทำได้เพียงการให้คำแนะนำนะคะกับผู้เอาประกันว่าควรจะทำอย่างไรบ้างนะคะแต่จะไม่มีตัวแทนหรือเจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันนะคะมาเจรจาเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายกับคู่กรณีแทนเรานะคะเราจะต้องเรียกร้องเองทั้งหมดเลยนะคะถ้านะคะคู่กรณีของเรานะมีประกันตรงนี้ค่ะเจ้าของรถหรือผู้ขับขี่เนี่ยก็เรียกร้องค่าเสียหายนะคะกับเจ้าหน้าที่เคลมของบริษัทประกันของคู่กรณีนั้นได้เลยตรงนี้อาจจะง่ายหน่อยนะคะแต่ถ้ารถของคู่กรณีนะที่เขาเป็นฝ่ายผิดเนี่ยที่เขามาชนเราเนี่ยไม่มีประกันนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องยุ่งยากหน่อยนะเพราะว่าเราจะต้องไปเรียกร้องค่าเสียหายจากเขานะคะ อา อาจจะเรียกร้องค่าเสียหายณจุดเกิดเหตุเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะซ่อมรถเสร็จนะคะ แล้วค่อยเรียกร้องค่าเสียหายนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ที่จะตกลงกันนะคะ แต่ต้องบอกว่านี่ต้องเป็นข้อที่เสียเปรียบมากๆเลยนะคะ สำหรับประกันรถยนต์ชั้นสามนะคะ เพราะไม่ได้คุ้มครองรถผู้เอาประกันนะคะ ทำให้ผู้ขับขี่นะหรือเจ้าของรถเนี่ยจะต้องอ่าเรียกร้องค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ และดำเนินการเองทั้งหมดนะคะ กับคู่กรณีเองเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ แล้วก็เสียเวลานะ อ่า เสียสุขภาพจิตด้วยนะคะ แล้วทีนี้นะคะต้องบอกว่าประกันชั้นสามเนี่ยเหมาะกับใคร อ่า ประกันชั้นสามนะคะ ก็เหมาะกับคนที่ อ่า ขับรถนานๆขับทีนะ เป็นรถที่วิ่งน้อยใช้น้อยจริงๆนะคะ หรืออีกประเภทหนึ่งคือเป็นรถที่อายุมากแล้วนะคะ บริษัทประกันเนี่ยนะคะ ไม่สามารถรับทำประกันประเภทอื่นได้นะคะ ค่อย ค่อยมาทำปสามนะคะ ก็ต้องบอกว่า เอฟ เคยมี อ่า ลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ก่อนที่ อ่า จะให้ เอฟ เข้ามาดูแลเนี่ยนะคะ ก็ได้ทำประกันชั้นสามไว้นะคะ ก็จอดรถติดไฟแดงอยู่นะคะ แล้วปรากฏว่ามีรถนะคะ ของคู่กรณีนะ ข้ามฝั่งจากอีกเลนหนึ่งนะคะ มาชนนะคะ แล้วทำประกันชั้นสามไว้ คือเราเป็นฝ่ายถูกนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่บริษัทประกันนะคะ เข้ามาดูแล ต้องเจรจาเรียกร้องนะคะ ค่าชดเชย ค่าสินไหมต่างๆนะคะ ค่าซ่อมรถจากคู่กรณีนะคะ ซึ่งคู่กรณีต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้ทำประกันเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เรื่องก็ต้องไปฟ้องเองทุกอย่างเลยนะ แล้วเขาก็ไปชนหลายคันด้วยนะคะ ก็เรื่องก็ส่งฟ้องศาลนะ ยืดยาว ยืดเยื้อมาเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้วนะคะ จน อ่ะ พี่ท่านนี้ลูกค้าเอฟนะ ก็ตัดสินใจว่าพอรถต้องใช้เนาะ ก็เลยต้องเสียค่าซ่อมรถเองนะ หมดไป สามหมื่น กว่าบาทนะคะ เพราะว่า อ่า ไม่สามารถที่จะรอนะ ในเรื่องของคดีความต่างๆได้นะ ตรงนี้ก็อยากจะเตือนไว้นะ สำหรับผู้ที่จะทำประกันรถยนต์ชั้นสามนะคะ ว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ย แม้เราเป็นฝ่ายถูกเห็นไหมคะ เราต้องเรียกร้องนะคะ ค่าเสียหายจากคู่กรณีเองทั้งหมดเลย แล้วมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ บางคนอาจจะชนแล้วก็หนีหายไปเลยนะ บางคนก็ อ่า ไม่จ่ายนะ บางคนก็ไม่มี ไม่หนีนะคะ ไม่จ่าย บางคนก็อยากได้ก็ไปฟ้องเอา อะไรอย่างเงี้ย ให้ไปฟ้องศาลเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ค่อนข้างที่จะมีขั้นตอนนะคะ ยุ่งยากแล้วก็เสียเวลานะคะ เสียสุขภาพจิตด้วยนะคะ เอฟก็เลยอยากจะบอกว่าสำหรับท่านใดนะคะ ที่ อ่า ใช้รถเป็นประจำนะคะ ขับรถไปทำงานนะคะ ก็อยากจะ อ่า แนะนำนะคะว่าถ้าเราอยากประหยัดจริงๆเนี่ยนะไม่อยากให้ประกันชั้นสามเนี่ยเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะคะถ้าอยากประหยัดจริงๆแล้วเรา มองดูพฤติกรรมการขับขี่ของเราแล้วเนี่ย นะเราอยากจะ ซื้อความเสี่ยงภัยนะคะไว้แบบเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะอัพนะคะเป็นสามบวกนะคะขึ้นมานะคะราคาเบี้ยประกันนะคะก็เพิ่มสูงขึ้นมาแต่ความคุ้มครองที่ได้รับเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะเพราะว่าสามบวกเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่บริษัทประกันนะคะมาเจรจานะคะกับคู่กรณีนะคะแทนเราซึ่งทำให้เรามั่นใจนะคะทำให้เราอุ่นใจได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะก็ค่อนข้างที่จะ อธิบายในส่วนของความคุ้มครองประกันชั้นสามเนี่ยละเอียดนะคะพอสมควรเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็อยากจะบอกทุกท่านว่านะคะ การมีประกันภัยนะคะก็เป็นการที่จะช่วยบรรเทาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะก่อนจากกันก็ฝากเอาไว้นะคะว่ามีประกันไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อให้ผู้อื่นได้ทราบข้อมูลดีๆแบบนี้และเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และหากท่านใดที่สนใจอยากทำประกันภัยรถยนต์นะคะประกันชีวิตอยากให้ เอฟ เข้ามาดูแลรักษาผลประโยชน์กรมธรรม์ให้นะคะก็สามารถที่จะทักไลน์นะคะหรือโทรก็ได้ค่ะปรึกษา เอฟ ได้นะคะวันนี้ Chitlada Mangsakda นายหน้าประกันวินาศภัยและประกันชีวิต เอฟ ลาไปก่อนแล้วพบกับ เอฟ ได้ใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ